มาแล้วนะครับอาหารสุดน่ารับ
อ่า
ค่ะ
ประทานของร้าน
ป้าเล็กสวัสดีครับ
ป้าเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเสิร์ฟเองเลยป้าเล็ก
โหป้าเล็ก
ค่ะเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้าน
พนักงานยังสาวอยู่เลยป้าเล็กเชิญนั่งคุยกันแป๊บนึงก่อนนะครับ อืมป้าเล็กครับเมนูอาหารมีอะไรบ้างครับอยากให้คุณป้าแนะนำหน่อย
นี่ข้าวผัดแมวค่ะ
ข้าวผัดแมวนี่คือแมวหรือเปล่า
ที่
ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้ที่ผมบอกว่าปลาทูแมวเมื่อสักครู่ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ค่ะเอาเนื้อปลาทูมาผัดนะคะ
ป้าอ๋อ ครับ
อืม
ฟังดูเหมือนตอนแรกนึกว่าเอาเนื้อแมวมา
นั่นสิผมตกใจเลยนะป้า
<laughs> ไม่ใช่
ลูกค้าจะถามทุกคนค่ะมาที่นี่
<laughs> เป็นลูกเล่นน่ารักน่ารักของร้านนะครับ
แล้วก็รู้สึกจะมีผัดไทยด้วยเมื่อสักครู่ผมดูแนะนำ
ค่ะ ผัดไทยกุ้งสดค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ไข่กระทะค่ะ
ไข่กระทะนะ
อ่า
แล้วน้ำพริกลงเรือ
ครับ
อันนี้
ค่ะ
อืมอันนี้ไงที่คุณหมอชอบ
ยอดฮิต ใช่แล้ว
ค่ะแล้ว
แล้วนี่แหละครับ
ผัดพริกแกงเขียวหวานค่ะ
อืม
อ่า
อร่อยมากแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
น่าอร่อยทุกอย่างเลยนะครับคุณป้า
อืม
แล้วอยากให้คุณป้าแนะนำร้านหน่อยครับว่า ชื่อร้านมีที่มายังไงหรือเปล่า
อ๋อมีค่ะ
ครับ
ชื่อโซเจงหลีนี่โซนี่คือแซ่โซค่ะ
แซ่โซ
เจงหลีนี่เป็นชื่อของเตี่ย
อื
อ่า
มชื่อร้านนี้เปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณเตี่ยเลยเหรอครับโอ้โ
อืม
เออก็ก็ร้อยกว่าปีแล้วนะ
ห นั่นไงดู
ป้าเนี่ยอายุเจ็ดสิบจะเจ็ดสิบเอ็ดละ
โอ้ยคุณป้าไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย
ป้ายังป้ายังดูแบบแข็งแรงนะยังดูแบบ
ยังสาวอยู่เลย
แต่ข่าวไม่ค่อยดีแล้วค่ะ
อ๋อ ก็ปรึกษาคุณหมอได้ถ้าอย่างนั้น
ตอนเช้าเช้าถ้าถ้ามาเนี่ยพอดีผมมาไม่ทันตอนเช้าสักทีพี่หมอมาไม่ทันสักทีก็ส่วนใหญ่จะสั่งไปทานกลางวันหรือว่ามาทานกลางวันตอนเช้าสุดเปิดกี่โมงครับป้า
อ๋อครับ
เจ็ดโมงค่ะ
เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงตรงนะฮะ
ค่ะแล้วก็เย็นก็ทุ่มหนึ่ง
ถึงทุ่มหนึ่งอ๋อ มีหลายท่านที่ที่ที่มามาแบบน้องชาลีนี่แหละ
ครับ
แล้วก็มาถามปิดกี่โมงจะได้แนะนำเขาถูกเพราะบางทีพี่นึกว่าปิดบ่ายสองบ่ายสามนะฮะทีนี้ปิดทุ่มหนึ่งนะฮะ
อืม เปิดถึงทุ่มหนึ่งเลยนะครับ
อ๋อ ครับผม
อืมก็มีได้ทั้งวันเลย
แต่ถ้าอาหารเช้ากลางวันก็จะหกโมงอาหารมีอาหารเช้าด้วย
อาหารเช้านี่จะมีอะไรเป็นพิเศษบ้างครับที่แตกต่างไป
มี ไข่ดาวมีแฮม
อืม
มีสลัด
อ๋อ ก็เป็น
เหมือนเหมือนกับโรงแรมนั่นแหละค่ะ
American breakfast
ไข่ไข่กระทะด้วยไหมฮะ
มีค่ะมี
อันนี้ใช่ไหม
อ๋อนี่แหละ
ขนมปัง
อืมนะครับน่าสนใจมาก
สบายเลย
นะครับแล้วคุณป้าชอบมาเมนูไหนที่สุด
ชอบทุกเมนูเลย
ทำเอง
<laughs> ไปทานไปทานแล้วก็
<coughs> ถามเจ้าของร้านก็ต้องตอบอย่างนี้นะครับ
อย่างนี้แหละ
แต่โดยมากลูกค้าก็จะมาทานพวกลงเรือ
อ๋อ
ต้มผัดไทย
อ่า
ครับ
ครับ
น้ำพริกเขียวหวาน
ใช่แล้ว
ก็ ต้มยำข้าวผัดแมวเนี่ยที่จะสั่งมา
ครับ
เมนูประจำของพี่หมอก็นี่แหละฮะข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ แล้วก็เวลามาเวลาสั่งบางวันมาไม่ได้คนไข้ยุ่ง
อืม
เพราะว่าคลินิกอยู่ไม่ไกลจากนี้
ครับ
ก็ให้แม่บ้านมารับ คุณป้าก็จะแพ็คให้อย่างดีเลย เพราะป้าก็รู้ว่าเดี๋ยวหมอต้องไปเอาลงอินสตาแกรม
น้องเนี่ย
<laughs> จัดสวยเลยอ่ะ
จัดวางพิถีพิถันมากเลยครั่บคุณ
ใช
ค่ะ
ป้า
ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าวันเสาร์อาทิตย์หลานเขามาจากกรุงเทพหรือเขาไปเรียนนะคะ
ครับ
เขาก็จะมาช่วย
อ๋อนี่ก็เป็นธุรกิจสืบต่อหลายรุ่นเลย
เขา เขาเรียนอยู่มหิดล เขาเรียนเรียนอยู่มหิดล
อยู่มหิดล
วันเสาร์ที่คนจะเยอะเป็นพิเศษนะฮะมามา
อืม
แต่
มาทานด้วยและมาดูหลานด้วย
อ๋อครับเพราะว่า
แต่ว่าคนเขาถามว่า
ใช่ไหมฮะ
เวลาเขามาแบบเถ้าแก่อยู่ไหนบอกเถ้าแก่ไปโรงเรียนค่ะมุกจ้า
เออ
อ๋อ
<laughs> เป็นมุกของคุณป้านะฮะ
ธรรมดาฮะเจ้าของกิจการมักจะบอกแบบนี้ฮะ
ครับ แล้วคุณป้าครับรายการของเราชื่อรายการว่าเพลงพาไปนะฮะถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องเพลงก็คงจะไม่ได้ที่ผมได้ยินอยู่เนี่ยครับเป็นเพลงเก่ามากเลยคุณเลยอยากถามว่าคุณป้าชอบฟังเพลงแนวนี้หรือเปล่าหรือชอบฟังเพลงแนวไหนครับ
ชอบนี่ค่ะเอื้อ
อืมของใครชอบของใครเป็นพิเศษ
ของเอื้อ ของเอื้อ
คุณเอื้อเหรอครับ
ครูเอื้อสุนทรสนาน
อืมคุณป้าร้องเพลงได้ไหม
ไม่ค่ะเคย
ร้องให้ฟังนิดนึงได้ไหมคุณป้า
เคยร้อง เคยร้องใน ในเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
ที่เขามีร้านอาหารเขาร้อง
คาราโอเกะเห
อ่า
คาราโอเกะ
รอ
อ่าเคยร้อง
โอ้ย
อ๋อ เออคุณป้าไม่เปิดเป็นคาราโอเกะบ้างอ่ะ
ใช่ไหม
ดีไหมฮะ แต่ว่า <laughs> ช่วงกลางวันนี้คนจะมาร้องกันไหมเนี่ย
ไม่ค่ะแต่ธรรมดา
คงจะมีกับคุณป้านะ
ธรรมดาเมื่อก่อน ปิดมืดนะคะ
ก็จะมี
อืม
พอเปิดเพลงอย่างเงี้ยคนมันฟังมันไม่ยอมไปอ่ะเลยต้องต้องร่นมาเป็นทุ่มหนึ่ง
อื ม
อื
อืม
ม
บอกปิดสามทุ่มห้าทุ่มยังไม่ได้ปิดเลยมันนั่งฟังเพลงอยู่นั่นแหละ
เนาะ ใช่แล้วคุณป้าหาเพลงมาจากไหนครับเนี่ยเก่าๆอย่างนี้
อ๋อลูกชายเขาเปิดในเฟซบุ๊ก
อ๋อใน Facebook เฮ้ยเพลงเก่าหา
นั่นไงนะฮะ
Facebook ได้นะทุกคน
ไงล่ะ YouTube Facebook โอ้หาไม่ยากแล้ว
เออสมัยเนี้ยไม่ต้องไปหาแผ่นเก่าๆแล้ว
ใช่แล้ว
โอ้มีเป็น ร้อยร้อยพันพันเพลงของลูกทุ่งลูกเติ้ลมีกันนั้นหมด
ครับ
ก็เข้ากับบรรยากาศนะฮะ
เข้ามากๆผมฟังแล้วเคลิ้มอยากจะนั่งทั้งวันเลยป้า
เข้ากับบ้านไม้เก่าๆ นี่ไงเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่บอกว่าลูกค้านั่งไม่ไม่ไม่ไปนะฮะ
ใช่เห็นไหม
เดี๋ยวป้าก็ต้องเดินไปเอาน้ำมาสาดท่าน
เพลงเนี้ย โอ้ ไล่บอกกลับเถอะกลับเถอะ
ไม่ใช่ละ
ครับเพลงนี่มันต้องมนต์สะกดจริงๆเนาะ
ใช่แล้ว
มีความสำคัญมากไงก็คุณป้าครับถ้าไม่เป็นการรบกวนเดี๋ยวผมจะขอรับประทานฝีมือคุณป้าซะหน่อยแล้วนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไงก็ขอบคุณคุณป้ามากนะครับที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
กับร้านอาหารของป้า
เราเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วคุณป้า
จ้า
ครับขอบคุณป้านะคร
ครับผัม
บสวัสดีครับ แหน่พี่หมอ เราจะเริ่มจากอันไหนกันก่อนดีครับ
พี่ว่าเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวก่อนดีไหมฮะ เพราะอืดแล้วนะฮะ
อืดแล้วนะฮะงั้นเดี๋ยวชาลีขอจัดการนะ
จัดการเลยครับ
แล้ว ระหว่างนี้เราก็คุยกันต่อดีกว่าพี่หมอ
ได้เลย
ที่เรียกพี่หมอพี่หมอไปไปมามาเนี่ยคือยังไม่รู้เลยพี่หมอเป็นหมอเฉพาะทางด้านไหนครับ
ครับ เอ่อ จริงๆตัวตัวพี่หมอเองพี่หมอจบมปลายที่นี่ แล้วก็สอบชิงทุนแพทย์จุฬาได้ ก็คือเรียนเรียนหมอทั่วไปก่อน หก ปี
อ๋อ
นะครับ ไปเรียนที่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 จุฬาลงกรณ์ หกปี
ครับ
แล้วก็กลับกลับมาใช้ทุนที่ราชบุรี สมัยสมัยนั้นจะมีข่าวดังๆที่เอ่อมีกะเหรี่ยงยึดโรงพยาบาล God Army เคยได้ยินไหมฮะสมัยนั้นก็จะมีข่าวมาว่าคนก็ไม่กล้ามาราชบุรีเพราะว่ามันเหมือนกับ
ครับ อื ม
ติดมีอำเภอที่ติดกับพม่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีข่าวเรื่องกะเหรี่ยงมายึดโรงพยาบาลสวนผึ้งยึดโรงพยาบาลราชบุรีที่มีข่าวกัน
ครับ อ๋อ
พี่หมอก็คนราชบุรีอยู่แล้วเราไม่กลัวเราก็เลยมาใช้ทุนที่นี่นะครับไปอยู่ที่ที่โรงพยาบาลสวนผึ้งที่ที่มีข่าวเนี่ย
ครับ อืมครับ
นะครับแล้วก็พอใช้พอใช้ทุนได้ได้ถึงระยะเวลาหนึ่งก็ไปเรียนต่อ แบบที่พี่หมอเรียนอยู่เนี่ยที่พี่หมอจบมาทำเนี่ยเขาเรียกด้านความงามก็ field ที่พี่หมอทำมันจะค่อนข้างก้ำกึ่งมันจะเป็นผิวหนังก็ไม่ใช่ ศัลยกรรมก็ไม่เชิงจะอยู่ตรงกลางเป็นรุ่นแรกๆที่มีก็คือประมาณปีสองห้าสี่ห้า
อ๋อ
นะครับสมัยนั้นชาลีอาจจะเจอคลินิกความงามแบบนี้คือเป็นหมอตรวจทั่วไปนี่แหละแต่ว่ามีเรื่องการรักษาสิวฝ้ากระ
ครับ
นะครับเรื่องของการปรับรูปหน้าซึ่งยังไม่ไม่ชัดเจนว่าเป็นแขนงไหนกันแน่
อืม ครับ
นะครับพี่หมอเป็นรุ่นแรกๆของของเมืองไทยที่ที่มีการเปิดเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับก็คือทำด้านที่เป็นเขาเรียกผิวพรรณโดยตรง
อืม ครับ
ก็คือไม่ผ่าตัดไม่ใช้มีด
ครับ
ใช้เข็มแต่ก็ไม่ได้รักษาโรคผิวหนังแบบนั้นนะครับก็คือโรคผิวหนังที่เป็นพวก
อืม
ผิวหนังอักเสบสะเก็ดเงินกลากเกลื้อน
อ๋อ
นะครับพวกเรื้อนกวางอะไรพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มหมอผิวหนังโดยตรงของเราจะเป็นกลางๆ
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นแนวเป็นแนวเขาเรียกว่า aesthetic หรือว่าความงาม cosmetic มากกว่า
อืม
นะครับซึ่งมันจริงๆมันค่อนข้างกว้างนะครับก็ไปได้หลายหลายแขนงเช่นการฉีดโบท็อกซ์การลดลดริ้วรอยการร้อยไหม
ครับ ครับผม
นะครับการยกกระชับการลดสัดส่วนเป็นต้น
อืม
ก็เลยก็เลยจะไปทำอยู่ใน field นี้ตอนนี้ก็จะมีอยู่สองที่
ครับ
นะครับ
มีใกล้ๆนี้ด้วยใช่ไหมครับที่คลินิกของพี่หมอ
ใช่ครับเดี๋ยวทานเราทานกันเสร็จแล้วพี่หมอก็มีคนไข้นัดก็ต้องแวะไปดูละ
อืมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวชลีขอติดตามไปด้วยได้ไหมครับอยากจะรู้ว่าไลฟ์สไตล์พี่หมอเวลาทำงานเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ได้เลยครับได้เลย ยินดีครับ
โอ้ขอบคุณครับ
กลัวเข็มไหมฮะ
ก็นิดหน่อยครับ
ถ้าไม่กลัวเดี๋ยววันนี้จะจิ้มให้ด้วย <laughs> ได้เลยเดี๋ยวเจอกัน
โอ้ยน่าสนใจเลยนะฮะงั้นเดี๋ยวไว้ว่าอีกทีนะครับ ไงเดี๋ยวเรามาทานอาหารก่อนกันก่อนดีกว่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันครับครับ
ได้ครับไป โอเคครับ ครับผม